วันนี้กระทรวงการต่างประเทศแถลงผลการประชุม GBC ระดับรัฐมนตรีกลาโหมของไทยและกัมพูชา โดยย้ำว่าไทยไม่เปิดด่านชายแดน หากไม่บรรลุ สาม เงื่อนไขสำคัญ ทั้งการถอนอาวุธหนัก การเก็บกู้วัตถุระเบิด และการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์สแกมเมอร์ ขณะที่สถานการณ์ความไม่สงบในเนปาลและกาตาร์ขอยืนยันคนไทยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้การดูแลและการแจ้งเตือนจากสถานทูตค่ะ ซึ่งวันนี้นายนิกรเดชพลางกูล โฆษกกระทรวงการต่างประเทศได้แถลงผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ไทยกัมพูชาสมัยพิเศษครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกาะกงประเทศกัมพูชา โดยยืนยันค่ะว่าความคืบหน้าในหลายเรื่องถือเป็นพัฒนาการสำคัญ แต่ยังไม่มีการเปิดด่านชายแดนจนกว่าจะบรรลุ สาม เงื่อนไขสำคัญดังนี้ค่ะ นั่นก็คือการถอนอาวุธหนักและอาวุธยุทโธปกรณ์ทำลายล้างสูงออกจากพื้นที่ชายแดนตามกรอบเวลา การเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยตั้งคณะประสานงานร่วมกันภายในหนึ่งสัปดาห์และเริ่มดำเนินการทันทีภายในหนึ่งเดือน รวมไปถึงการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์สแกมเมอร์ ทั้งสองฝ่ายจัดตั้งคณะทำงานภายในหนึ่งสัปดาห์ฝ่ายไทยส่งข้อมูลพิกัดสแกมเมอร์กว่า หกสิบ แห่งให้กัมพูชาแล้ว นอกจากนี้ที่ประชุมยังได้หารือประเด็นอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงและความปลอดภัย รวมไปถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ทั้งสองประเทศ บริเวณชายแดน สี่ เรื่องด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง การบริหารจัดการพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะบ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว ให้คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี หารือและ อาร์ บี ซี กำหนดแนวทางการบริหารจัดการ สอง การลดวาทกรรม ยั่วยุและข่าวปลอมเพื่อสร้างบรรยากาศการเจรจาสันติวิธี สาม การผ่อนปรนผ่านแดนบางประเภทและบางจุดสำหรับขนส่งสินค้าเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนและผู้ประกอบการ สี่ ชายแดนจะยังไม่เปิดและการขนส่งสินค้าใดๆจะยังไม่เกิดขึ้น หากสามเงื่อนไขข้างต้นยังไม่บรรลุผลอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ส่วนกรณีทัวร์ไทยถล่มเพจสถานทูตญี่ปุ่น โฆษกกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงค่ะว่าเหตุการณ์เกิดจากห่วงโซ่อุปทานข้ามพรมแดนและความคาดหวังการเปิดด่าน ซึ่งยังเป็นเพียงแนวคิด ทั้งนี้ได้สื่อสารกับฝ่ายญี่ปุ่นแล้วค่ะว่าการเปิดด่านขอย้ำว่าต้องรอให้เก็บกู้ทุ่นระเบิด การถอนอาวุธหนัก และการปราบสแกมเมอร์เสร็จเรียบร้อยก่อน
กระบวนการนี้มันใช้เวลานะครับและอย่างที่ผมได้เรียนไปหากดูผลการประชุม GBC ดีๆเนี่ยการเปิด ด่านเนี่ยมันจะมาพร้อมกับ conditions สามข้อนะครับจะเป็นเรื่องเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ดีจะเป็นเรื่องการ การปรับอัตราอาวุธก็ดีนะครับ เรื่อง scammer ก็ดีนะครับตราบใดที่ สาม สิ่งนี้ยังไม่เกิดเนี่ย ก็การเปิดด่านเนี่ยก็เป็นเพียงไอเดียนะครับเป็นเพียงสิ่งที่ได้ได้ได้ propose ได้ได้เสนอกันในที่ประชุมแล้วก็ถูก register ไว้
ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศยังเปิดเผยถึงสถานการณ์ความไม่สงบในเนปาลและเหตุการณ์ในกาตาร์รวมไปถึงการคุ้มครองดูแลคนไทยในสถานเอกอัครราชทูตไทยว่าเหตุการณ์ไม่สงบในเนปาลจากการชุมนุมประท้วงต่อต้านทุจริตและมาตรการห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์ของรัฐบาลเนปาลโดยกลุ่ม เจน แซด ตั้งแต่เกิดเหตุมีการประกาศเคอร์ฟิวสถานเอกอัครราชทูตได้ติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดแม้สถานเอกอัครราชทูตจะปิดทำการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนเป็นต้นมาแต่ยังมีเจ้าหน้าที่ทำงานที่บ้านซึ่งมีการประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศอย่างใกล้ชิดเพื่อเตรียมช่วยเหลือคนไทยขณะนี้มีคนไทยที่อาศัยอยู่ในเนปาลทั้งชั่วคราวและถาวรรวม หนึ่งร้อย คนทุกคนปลอดภัยดีมีการติดต่อเจ้าหน้าที่สม่ำเสมอส่วนสถานการณ์ที่กาตาร์ที่เกิดความไม่สงบในวันที่ เก้า กันยายนนายนิกรเดชระบุว่าหลังเกิดเหตุการณ์สถานทูตประกาศถึงคนไทยทันทีขณะนี้เหตุการณ์สงบแล้วไม่มีสถานการณ์บานปลายซึ่งปัจจุบันมีคนไทยอาศัยอยู่ราว สี่พัน คนหากเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถติดต่อสถานทูตได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ